รู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับในคลิปนี้จะเป็นการดูดวงเดือนพฤษภาคม 2568 นะครับซึ่งเดือนพฤษภาคมนี้ถือว่าเป็นเดือนที่มีความพิเศษมากๆเลยนะครับเนื่องจากมีดาวที่มีการย้ายราศีครั้งประวัติศาสตร์ถึง3ดวงเลยทีเดียวก็คือมีดาวพฤหัส ดาวราหู ดาวเสาร์นะครับซึ่งในทางโหราศาสตร์เนี่ยจะเรียกว่าดาวตรีเทพเนื่องจากว่าเป็นดวงดาวที่จะมีผลต่อสภาพชีวิตโดยรวมถึง 90% เลยทีเดียวและที่สำคัญดาวทั้ง3ดวงนี้มีอัตราโคจรที่ไม่เท่ากันเลยนะครับดาวพฤหัสอัตราโคจร1ปีใน1ราศีดาวเสาร์อัตราการโคจร2ปีครึ่งใน1ราศีดาวราหูอัตราการโคจร1ปีครึ่งใน1ราศี แต่ทั้ง3ดวงนี้มาย้ายพร้อมกันในเดือนพฤษภาคมตรงนี้ก็จะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตของแต่ละคนเลยทีเดียวนะครับโดยดาวราหูจะย้ายก่อนเลยวันที่5พฤษภาคมตามด้วยดาวพฤหัสวันที่13พฤษภาคมและตามด้วยดาวเสาร์นะครับ19พฤษภาคมซึ่งตรงนี้นะครับอาจารย์ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายเอาไว้เรียบร้อยและก็ดูดวงเจาะลงไปให้ว่าการเงินการงานความรักสุขภาพจะเป็นอย่างไรว่าถ้าทั้ง3ดวงนี้ย้ายพร้อมๆกันแล้วหลังจากนี้เป็นต้นไปจะเป็นอย่างไรใครยังไม่ได้ดูรีบไปดูด่วนเลยนะครับในช่องนะแล้วก็ยังมีคลิปเจาะลึกแยกออกไปอีกว่าราหูอย่างเดียวจะส่งผลอะไร เสาร์อย่างเดียวจะส่งผลอะไรและพฤหัสอย่างเดียวจะส่งผลอะไรก็ไปติดตามรับชมกันได้นะครับและอาจารย์ย้ำนะครับทั้งหมดที่พูดไปเนี่ยนะครับเป็นดาวจรดาวจรคือดาวที่โคจรอยู่บนท้องฟ้าจริงๆนะครับยังไม่ใช่ดาวในชะตากำเนิดของแต่ละคนนะผลการพยากรณ์จะดีจะร้ายเนี่ยขึ้นกับดาวในชะตากำเนิดนะครับว่ามีดาวอะไรมารับดาวที่ย้ายเข้าไปเจอกันถ้าย้ายเข้าไปเจอกันแล้วส่งผลทางลบมันก็จะส่งผลไม่ดีต่อดวงชะตาแต่ถ้าย้ายไปเจอกันแล้วส่งผลทางบวกก็จะส่งผลดีต่อดวงชะตาอย่างมากนะครับฉะนั้นใครที่อยากรู้ว่าดวงชะตาจริงๆจะเป็นอย่างไรอันนี้ต้องมาดูดวงส่วนตัวนะครับ
ถอดรหัสชีวิตดวงชะตาฟ้าลิขิตเปิดแผนที่กรรมวิเคราะห์ดวงให้ถูกโฉลกใครเคยเป็นแบบนี้บ้าง ขยันเท่าไหร่เงินเดือนก็ไม่ขึ้นอยากขายที่ขายบ้านเท่าไหร่ขายหลายปีก็ขายไม่ได้ค้าขายไม่ดีฝืดเคืองมีแต่ทุนจมและอีกหลายคนที่ขยัน10 ปีก็ไม่รวยสักทีรู้สึกแบกภาระรู้สึกเหนื่อยกับการทำงาน ทำมากได้น้อยขาดผู้อุปถัมภ์ขาดตัวช่วย มาวิเคราะห์เจาะลึกดวงชะตากับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำเพื่อค้นหาอุปสรรคต่างๆตัวที่ขัดขวางและทำพิธีขอขมากรรมขออโหสิกรรมค้นหาบุญกุศลหนุนนำตัวเองพรสวรรค์ที่ติดตัวเบิกบุญหาตัวช่วยมาสนับสนุนวิเคราะห์โฉลกที่ถูกต้องเพื่อส่งเสริมหนุนดวงชะตาให้รุ่งเรืองรุ่งโรจน์ได้อย่างรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนทุกจังหวะเวลาของชีวิตอย่ารอช้าตรวจสุขภาพดวงประจำปีกับอาจารย์กฤษณะเสริมดวงอย่างไรให้เจริญรุ่งเรืองอย่างรวดเร็วจองคิวด่วนที่ Line @OpenDown
ลัคนามีนพฤษภาคม 2568 ชาวลัคนามีนนะครับดาวประจำตัวก็คือดาวพฤหัส ในเดือนนี้ดาวประจำตัวจะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ 12 ปีเลย จะส่งผลดีมากกับชีวิตของชาวลัคนามีนนะครับ และอิทธิพลของดาวใหญ่อีก2ดวงที่จะย้ายราศีพร้อมกันในเดือนนี้ก็คือดาวเสาร์และดาวราหูจะส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงระดับของชีวิตแบบรู้สึกได้เลยนะครับอาจารย์ได้ทำคลิปดาวใหญ่ย้ายไว้ให้เรียบร้อยนะครับใครที่ยังไม่ได้ดูเนี่ยรีบไปดูด่วนเลยในช่องนะครับอาจารย์ได้วิเคราะห์ดวงทั้งแบบภาพรวมดาวย้าย3ดวงพร้อมกันเป็นการเงินการงานความรักสุขภาพนะครับแล้วก็เจาะลึกดาวใหญ่แต่ละดวงที่ย้ายครั้งใหญ่แบบ12ปี18ปี30ปีดาวพฤหัสดาวราหูดาวเสาร์อย่างเงี้ยนะครับก็สามารถไปติดตามรับชมกันในช่องได้นะครับ1พฤษภาคมดาวพุธโคจรเสริฐคือการเดินหน้าอย่างรวดเร็วมีกำลังมากเข้าสู่เรือนการเงิน ส่งผลดีในเรื่องของโชคลาภโอกาสความสำเร็จทางการเงิน ความสำเร็จที่เกิดจากการเจรจาการสื่อสาร หรือความสำเร็จที่เกิดจากการเสี่ยงโชคเล่นหุ้นเล่นหวยอย่างนี้นะครับจะมีโอกาสได้รับเงินที่ปรารถนาเกิดความสุขสบายใจทีเดียวนะครับ5พฤษภาคมดาวราหูโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนวินาศ และได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง จะส่งผลการเปลี่ยนแปลงดีๆโอกาสดีๆได้รับการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ได้รับการขับเคลื่อนเดินหน้าสู่ความสำเร็จตามแผนที่ได้วางเอาไว้นะครับโดดเด่นมากทีเดียวและดาวราหูเนี่ยครับเวลาส่งผลจะส่งผลแบบพลิกชะตาเลย เปลี่ยนจากร้ายกลายดีอย่างนี้นะครับแบบอัตโนมัติเลยนะครับฉะนั้นจะส่งผลดีมากๆ13พฤษภาคมดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวประจำตัวนะครับจะมีการย้ายราศีครั้งใหญ่ในรอบ12ปี พอย้ายราศีไปแล้วเนี่ยนะครับจะส่งผลให้ชาวลัคนามีน มีจิตใจมุ่งมั่นในเรื่องของหน้าที่การงานเกิดการบริหารจัดการทั้งการงานบริหารจัดการคนอย่างเต็มกำลังและงานก็จะมีความก้าวหน้านำพาสู่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองตั้งแต่ 13 พฤษภาคมเป็นต้นไปนะครับ อีกทั้งยังได้รับโอกาสดีๆได้รับทรัพย์สินเพิ่มเติมนะดาวพฤหัสอยู่ในภพที่ 4 อีกนะจะส่งผลให้ชาวลัคนามีนเนี่ยนะได้เกณฑ์พิเศษเป็นปทุมเกณฑ์เกิดเสน่ห์เกิดเมตตามหานิยมผู้ใหญ่เมตตาใครเห็นใครรักอย่างนี้เลยนะครับถือว่าโดดเด่นมากทีเดียว 15 พฤษภาคมดาวอาทิตย์โคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนสัจชะ ดาวอาทิตย์เป็นต้นกำเนิดของชีวิตและเป็นดวงดาวที่จะชาร์จพลังให้กับดาวดวงอื่นส่งผลให้เกิดการสื่อสารการเจรจาการพูดคุยนะนำพาสู่ความสำเร็จทั้งการงานและการเงินเลยทีเดียวนะครับ 17 พฤษภาคมดาวพุธโคจรเสริฐอีกครั้งหนึ่ง เข้าร่วมกับดาวอาทิตย์ ส่งผลให้เกิดตัวช่วยกัลยาณมิตรเกื้อกูลบุญกุศลมาหนุนนำสิ่งที่ปรารถนาจะสำเร็จลุล่วงได้ดีนะครับ 18 พฤษภาคมดาวศุกร์โคจรเดินหน้าอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งดาวศุกร์ก็เป็นตัวแทนของความสุขเป็นตัวแทนของการเงิน มากุมลัคนาชาวมีนอยู่ หลังจากที่เดินวิปริตมานานและดาวศุกร์ยังได้ตำแหน่งคุณภาพทางโหราศาสตร์เป็นมหาอุดอีกด้วยมหาอุดหมายถึงจุดที่ส่องสว่างที่สุดของดวงดาวก็จะส่งกำลังให้ชาวลัคนามีนนะครับเกิดความสำเร็จเกิดความร่วมมือทางการงานเกิดการเจรจาสื่อสารเกิดความสำเร็จสมปรารถนาดีทีเดียว 19 พฤษภาคมดาวเสาร์โคจรย้ายราศีมากุมลัคนา ดาวเสาร์เนี่ยนะครับถูกจัดให้เป็นประธานแห่งบาปเคราะห์ประธานแห่งความทุกข์ระทม แต่เป็นเจ้าเรือนลาภะ ฉะนั้นชาวลัคนามีนนะ ตั้งแต่วันที่ 19 พฤษภาคมเป็นต้นไป สู้แล้วรวยนะใครที่มุ่งมั่นบุกตะลุยนะจะเกิดโอกาสความสำเร็จเกิดโชคดีนะขยันมากรวยมากอย่างนี้เลยนะครับส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของชีวิตในรอบ 30 ปีเลยทีเดียว 23 พฤษภาคมดาวเกตโคจรย้ายราศีเข้าสู่เรือนปุตตะ ดาวเกตเป็นตัวแทนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นตัวแทนของจิตญาณพิเศษเป็นตัวแทนของแรงกระตุ้นนะพอย้ายเข้าสู่เรือนปุตตะก็จะส่งผลดีนะครับบางคนเกิดการขับเคลื่อนเดินหน้าเกิดการลงทุนบางคนได้รับเงินสนับสนุนนะเสี่ยงโชคสำเร็จสมปรารถนามีโอกาสได้รับเม็ดเงินเข้ามาหมุนเวียนให้สบายอกสบายใจเลยทีเดียวนะครับ เลขมงคลประจำเดือน 9578
ดูดวงกับอาจารย์กฤษณะแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำแก้ปัญหาตรงจุดไม่มีสะดุดทุกช่วงเวลาของชีวิตการเงินการงานความรักสุขภาพการค้าธุรกิจต่างๆอาชีพหลักอาชีพเสริม การเรียนการสอบแข่งขันเจาะลึกพร้อมคำแนะนำวิธีการแก้ไขแบบชัดเจนรวดเร็วรู้ก่อนแก้ไขก่อนเพราะการใช้ชีวิตลองผิดไม่ได้หากเลือกเดินทางผิดคือเสียหายเสียเงินเสียเวลาเสียความรู้สึกใครที่พลาดไปแล้วกำลังเจอปัญหาหนักต้องการที่ปรึกษามาดูดวงกับอาจารย์กฤษณะมีคำตอบให้ทุกปัญหามีทางออกแบบรู้ลึกรู้จริงแม่นยำตัดสินใจได้ถูกทางรู้เร็วสำเร็จเร็ว